สวัสดีครับผมวันนี้พบกันอีกแล้วกับผม KieTheSky Channel นะครับผมวันนี้ผมมีเรื่องตื่นเต้นดีใจนิดๆนะครับเพื่อนๆตอนนี้ผมได้รับพิน ยืนยันจาก YouTube มาเรียบร้อยแล้วครับเพื่อน นี่ฮะ เป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายแล้วก็เป็นกุญแจ ดอกสุดท้ายที่สำคัญที่สุดในการทำ YouTube ฮะ พอดีว่า ผมผ่านเงื่อนไขการสร้างรายได้ YouTube ไปเมื่อประมาณเดือนมิถุนาวันที่วันที่สิบ มิถุนาถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ แล้วก็ ผมก็รอพินอยู่นี่ เจ้าพินเนี่ยผมรออยู่ประมาณ เดือนครึ่งนะฮะก็คือเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วกำหนดส่งวันที่หกกรกฎานะครับ พอกรกฎามาครบหนึ่งเดือนผมก็ยังไม่ได้รับอีก แล้วผมก็เลย ส่งขอไปใหม่อีกทีหนึ่ง สรุปว่า ภายในอาทิตย์หนึ่งพอดีนะฮะแล้วผมก็ได้รับ Google AdSense พอดีเลยนะฮะข้างในนี้ก็จะมีรหัส ให้เรายืนยันตัวตนแล้วก็ให้เรากรอก เลขที่บัญชีอะไรประมาณนี้นะฮะเข้าไปเพื่อที่เราจะได้ เปิดรับ รายได้จากการทำ YouTube นะครับผมการทำ YouTube ของผมอะ เป็นช่องเล็กๆเพิ่งเกิดใหม่นะครับเป็นช่องที่ผมอยากทำเกี่ยวกับ การเที่ยว การเที่ยวการไปเที่ยวตามที่ต่างๆสิ่งที่เป็นความใฝ่ฝันของผมจริงๆ ผมอยากไปเที่ยวแถบ ประเทศลาว พม่าที่ติดชายแดนนะครับ ส่วนประเทศลาวนี่เป็นประเทศที่ผมอยากไปมาก ผมจึงทำ YouTube ขึ้นมา แล้วก็ ผมอาจจะมีการทำคอนเทนต์อื่นๆอย่างเช่นทำเพลง หรือไม่ก็มีการเปิดวาร์ป สาวๆประเทศลาวนะฮะ ก็คือ จะเอาคนที่มีความน่ารัก ที่อยู่ในชนบทนะฮะ เรียกว่าเป็นช้างเผือกในป่า ออกมาทำคลิปเปิดวาร์ปให้ ทุกคนได้รู้จักนะฮะ แล้วก็ผม ต้องขอขอบคุณ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะฮะที่ช่วย กด Subscribe ช่วยกดไลค์แล้วก็ช่วยดู แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้ผม ถ้าไม่มีเพื่อนๆหรือว่าไม่มีทุกคนผมก็ไม่สามารถ เปิดสร้างรายได้สำเร็จและก็ไม่สามารถได้รับพินจาก YouTube นี่เป็นโอกาสแล้วก็เป็นอีกช่องทางหนึ่งในการหารายได้เพิ่มของผมนะฮะ เพื่อนๆคนไหนที่สนใจที่อยากจะทำจริงๆนะฮะ ผมบอกเลยว่า เพื่อนๆไม่ต้องกลัวว่าเพื่อนๆไม่มีความสามารถนะครับ การทำยูทูบเบอร์ไม่ ไม่ได้เริ่มจาก ความสามารถหรือว่าความเก่งความรู้ความฉลาดนะครับ แต่การทำ YouTube เริ่มต้นจาก ความรักความชอบ ที่จะทำที่จะนำเสนอ ไม่ว่าเพื่อนๆจะทำคอนเทนต์อะไรก็ตาม ให้เพื่อนๆมีความขยัน มีความชอบ แล้วก็พยายามลงคลิปอย่างสม่ำเสมอ เหมือนผมฮะ สักวันหนึ่งก็จะมีคลิปหนึ่งที่แจ้งเกิดให้ผม คลิปที่แจ้งเกิดให้ผมก็คือเป็นคลิปที่ผมแต่งเพลงแล้วก็เอานางเอก สาวลาวมาเป็น มาประกอบเป็น เอ็ม วี ซึ่งมีอยู่คลิปหนึ่งที่ผมมียอดวิวถึงแสนวิวนะฮะ ซึ่งภายในประมาณสักสี่เดือนห้าเดือนได้นะ เพลงนั้นเป็นเพลงแก้วตา ก็จะมีรูปภาพของน้องแก้วตาแล้วก็ของน้องน้ำ เอามาประกอบนะฮะ จนทำให้ผมประสบความสำเร็จในการเปิดสร้างรายได้ YouTube นะฮะ แต่นี่ก็ยังไม่ใช่ความสำเร็จหรือว่าเป็นรายได้มหาศาลนะฮะ ผมเพิ่งมีรายได้ใน YouTube แค่ ยี่สิบสี่ เหรียญนะฮะ ถ้าตีเป็นเงินไทยก็น่าจะประมาณสัก เจ็ดร้อย ประมาณ เจ็ดร้อย บาทนะครับ ก็ สำหรับผมนะ สำหรับความรู้สึกผม ผมคิดว่ามันก็เป็นเงินค่อนข้าง เยอะประมาณนึง แต่สำหรับคนที่เขาทุ่มเทหรือเขาตั้งใจจริงๆ ที่เขามีชื่อเสียงมาแล้วนะ ผมคิดว่าเงิน เจ็ดร้อย บาท คงนิดเดียวสำหรับเขา แต่สำหรับผมก็คือมันเป็นความภูมิใจนะ แม้ว่าเป็นเงินก้อนเล็กๆก็ตาม แต่ว่ามันเป็นก้อนแรก ที่เราได้รับ แต่ผมต้องสะสมอยู่ใน บัญชีจนกว่าจะครบร้อยเหรียญ คือประมาณ สามพัน กว่าบาท ทาง YouTube ถึงจะโอนให้ผมในทุกๆวันที่ ยี่สิบห้า ของเดือนนะครับ ตามเงื่อนไขของเขานะฮะ ถ้าเพื่อนๆที่อยากทำ YouTube จริงๆ สนใจจริงๆนะฮะ ก็แค่ศึกษาเล็กๆน้อยๆ เดี๋ยวก็เข้าใจเอง แล้วก็ลงมือทำเลยนะฮะ ที่สำคัญ ลงมือทำอย่าอาย แล้วก็อย่าขี้เกียจ ประสบความสำเร็จแน่นอนฮะ สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณเพื่อนๆ ทุกคนจริงๆนะฮะ ทุกๆยอดซับ ทุกๆยอดวิว ทุกๆยอดไลค์ ทุกๆคอมเมนต์ที่เข้ามาติชม ดู ชมช่องผมนะฮะ ก็ KieTheSky ครับผม ไม่มีอะไรที่จะ ขอบคุณมากนะครับ ก็ผมก็จะตั้งใจทำคลิปลงเรื่อยๆนะฮะ ตามสไตล์ ตามคอนเทนต์ ตามความสามารถของผม ตอนนี้ผมอาจจะยังไปเที่ยวไม่ได้ เพราะว่า รายได้ในช่องยังมีไม่มากนะฮะ แต่ถ้าวันใดวันหนึ่งรายได้ผมในช่อง มีถึงหลัก หมื่น ผมคิดว่าผมจะไปไกลกว่านี้แน่นอน แล้วก็จะตัดต่อคลิป ออกมาให้ดูดี พยายามทำ ผลงานให้ดีกว่านี้ KieTheSky ชะตาฟ้าลิขิต แต่ชีวิตมันเป็นของเราสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ